นะครับหลังแท่งนี้เป็นแท่ง The Final ซึ่งพี่อัยมองว่ามันจะวิ่งอยู่ในกรอบที่พี่อัยตีไว้นี่ นะฮะกราฟออกข้างมา ประมาณ 10 นาทีแล้วนะครับ หลังแท่งนี้เป็น The Final พี่อัยว่ามันยังไม่ผ่านนะครับน่า จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละกราฟค่อนข้างที่จะไส้เยอะแล้วก็เหมือนเดิมครับ zoom in ขึ้นมาแล้วก็ขยายขึ้นมาเต็มจอ นะครับเหมือนออเดอร์ที่พี่อัยเข้าเมื่อวาน นะครับหลังแท่งนี้นะจะเป็น The Final นะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะเจอกันนะ The Final ในกลุ่ม The Final นะครับ สองทุ่มครึ่ง ใครที่ ต้องการจะเข้าร่วมนะครับก็ทักมาหาพี่อัยนะครับจะเข้ามาร่วมเรียนรู้เรื่อง The Final นะครับหลังแท่งนี้จะเป็น The Final เอาครับมาพี่อัยมองว่ามันยังไม่ผ่านนะครับ กดเลยครับมา สังเกต indicator นะครับวิ่งลงมาเต็มกรอบ30ด้านล่างแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ผ่านตรงนี้ก็ไม่ผ่านตรงนี้ก็เต็มกรอบเหมือนเดิมนะครับก็ไม่น่าจะผ่านอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเข้าออเดอร์ตรงกรอบนี้เปอร์เซ็นต์การชนะน่าจะ มีสูงอยู่อ่ะมาดูนะครับอันนี้เป็น The Final นะฮะ สังเกต indicator ช่วยนะครับมันจะเป็นตัวช่วย ในการ เข้าออเดอร์ได้ดีพอสมควรเลยนะครับเอามาใช้ร่วมกันนะครับเรื่องของ อินดี้เข้ม กับ The Final นะครับว่าเราควรจะเข้าออเดอร์ไหนยังไงนะครับแล้วก็ The Final มีหลักคิดยังไงนะครับ The Final ก็จะมีการตีกรอบการวิ่งลักษณะนี้นะฮะ วินไปครับสวยงาม นะครับลากันที่1ออเดอร์นี่แหละนะครับคืนนี้เจอกันครับน้องครับสวัสดีครับผม